อ่าสวัสดีครับ ผมกับอีกหนึ่งแอดมินของช่องกำนันศักดิ์ Channel นะครับ คลิปนี้สิพามาเบิง มากลจิโปมครับ นี่ ได้มาแน่แล้ว ตัวยังบ่ทันใหญ่นะครับ ก็ ถือว่าพอกินได้แล้วนะครับ กลมาแน่แล้ว นี่ลองร้อยครับ อยู่ห่มคอนะครับในห่มคอมันห่มดี มันก็เลยมาเฮ็ด ขวดหูอยู่หลาย นี่ครับ นี่แหละคือ ขุยของ จิโปม ทางบ้านแอดมินเนาะครับเอิ้นจิโปม แต่ว่าทางอื่นก็แอดมินก็บ่ค่อย รู้จักภาษากลางเท่าใด เอิ้นแต่ทางบ้านเจ้าของนี่แหละครับจิโปม หลายอยู่ ขายเองกลเอง อาจสิมีหยุดพักไว้เป็นบางตอนนะครับ นี่ครับ ไปลงไปทางนี้ เดี๋ยวถึงตัวแล้วค่อยมาเบิ่งกันเนาะครับ ถึงแล้วครับถึงแล้ว ตัวจิโปม เห็นตั้งแต่ก้นมันนี่ครับ นั่นไง ออกมาแล้ว ถือว่าตัวตึงแน่นะครับ นี่ เทียบกับนิ้วมือแอดมิน ตัวใหญ่เติบแล้ว พอกินได้ ตอนแรกก็หาคุยแล้วครับ เห็นคุยแล้วก็ ต้องหาหูให้เจอนะครับ บางตัวก็บ่ได้ดอกหาหูบ่เจอ เอออันนี้ง่าย เจอแล้ว จะสาธิตวิธีการก้นให้เบิ่งจัก ตัวสองตัวเนาะครับ เดี๋ยวพอ พอได้พอพอกินแล้วก็สิค่อยมาสรุปกันใหม่ ฮะเจอแล้วครับ ตัวนี้ดากขาดเลย โอ้ อยู่ตื่นตัวนี้ ดากขาด เอาคือก็ ก็รอเบิ่งตอน ที่ขุดได้พอเนาะครับ แอดมินก็บ่ค่อยสะดวกเท่าใด มาผู้เดียว ทางพี่ละครับทางยโส ตัวใหญ่แน่แล้วพอกินแล้วนะครับอยู่ทางยโสทางอื่นเป็นยังไง ก็บ่ฮู้กันคือกัน รอเบิ่งตอน ได้พอแล้วนะครับ ก็ บางเที่ยก็บ่มีแค่กิโปมนะครับ เนี่ย มีอยู่ในหูกิโปม เพิ่นนี่สิมักเขามากินกิโปมนะครับเนี่ย ฝากเตือนระวังด้วยนะครับ แฟนคลับ กลไปดีๆก็อย่าไปจกหูมัน อาจจะเจอตัวนี้แหละครับเนี่ยตัวใหญ่กว่านี้ก็มี มันมักกินกิโปมเหมือนกันกับเฮานี่แหละ พออีกแล้วครับได้อีกแล้ว โอ้ เป็นไรคูบเลยครับทั้งตัวครับ โอ้ ไอ เกือบบ่ได้เนาะนี่ ยังอีกหลายอยู่เด้ครับเนี่ย คุณ นี่ สถานที่ถ่ายทำกับมันนี่ก็ ฮอดยโสอยู่เด้อครับมันนี่ น้าพ่อของแอดมินเองแหละครับ โอ้หอบ ขึ้นคือกันเว้ยไม่ได้ออกกำลังกายโดน พักก่อนครับ มู ไว้นี่บ่เลิก ก้นบ่เท่าใดฮอดแล้วเห็นแต่ดัก ยันกิดินกินิ่งกินิน เอาขาขาดซ้ำ อ่าครับ นี่เบิ่งผลงาน อยู่ห่มคอห่มเดียวนะครับเนี่ย สิบกว่า หุ่นลองร้อยครับ ก้นแล้วก็ ถมไว้แหน่จังหน่อย ถ้างัวยันยางมาแล้วสิลมขามันสิพลิกสิแพงอีก ไปต่อนะครับห่มอื่น มาต่อกันที่ห่มยุงครับ ห่มพะยุง หลายปีแล้วนะครับเนี่ย อาจารย์เขามาลักตัดอยู่ ก็ก็อยู่ใกล้ๆกับหอมคอเนี่ยแหละ มีหนึ่งคุย สองคุย สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดขวยเนาะครับ คิดพอแต่เป็นเด็กหน่อยก็มาลำลึกเบิ่งซื่อๆนี่แหละครับ เดี๋ยวค่อยเบิ่งต่อนะครับ ก็มาสรุปกันนะครับ ผลงานมื้อนี้ จิโปมตัวเป็นๆตัวตายก็มีถืกสับ น่าจะยี่สิบกว่านะครับ พอได้ปน ถ้ามื้อหน้ามี คลิปอีหยังดีๆก็สิมา อัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ ติดตามทั้งช่อง กำนันศักดิ์ Channel นะครับ มื้อนี้ก็ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ